ถ้าเจอพี่คนเนี้ย จะเรียกเขาว่าอะไรครับ ไหนลองเรียกสิเหมียวเล็กครับ มันน่ารักจริงๆเลยว่ะ
พี่คิดพี่คิดครับพี่คิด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 ครับพอดีแฟนคลับเขาไม่ได้ยินครับเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
คิงแมนคิงแมนจะเรียกพี่ณนนท์ว่าชื่อนั้นจริงเหรอ
ไหนลองเรียกสิพี่ณนนท์เขาชื่อว่าอะไรนะ เอ้าหลานเรียกไม่ตอบเรา
มานี่ก่อน
เดี๋ยว หลานเรียกตอบไม่ชื่นใจทีนึงอ่ะเรียกเรียกพี่ณนนท์ไป
จ๋า
โดนแน่
นี่น่าจะเป็น
มันสู้ไม่ได้เลยนะ
จ๋า
เป็นคนเดียวที่ณนนท์รับคำ
อันนี้มันสู้ไม่ได้
เยาวชนซะด้วยสิจ้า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 
ด้วยนะ
อ่
จ้า
อย่าลืมไปบอก
า
จ้าจ้า
โพก้าซังกับเบบีนะว่าพี่ณนนท์ชื่ออะไร ถ้าเจอที่โรงเรียนอ่ะ